สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแค่พื้นฐานนะครับวันนี้วันที่ 16 สิงหาคมนะครับขออนุญาตมาอัปเดตในส่วนของการที่มีเว็บไซต์ตรวจสอบสิทธิ์ครับกลุ่มของนักเรียนนะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสความสนใจของประชาชนในวันนี้นะครับกรณีตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยานักเรียน 2,000 บาทนะครับผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนของรัฐและก็เอกชนนะซึ่งก็บอกว่านะครับเตรียมข้อมูลมาแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวของจริงๆเนี่ยนะครับของเอกชนเนี่ยเราได้ทำคลิปไปละนะครับก็สามารถเข้าไปดูในส่วนของตัวคลิปวิธีการตรวจสอบสิทธิ์นะของโรงเรียนเอกชนกันนะครับวันนี้ว่าด้วยของโรงเรียนของรัฐบ้างว่าสามารถตรวจสอบสิทธิ์นะครับแล้วก็รับทราบผลเพื่อจะรับเงินเยียวยารายละ 2,000 บาทนะครับเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษานะครับในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นี้นะครับหลังจากคณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบมาตรการความช่วยเหลือผู้ปกครองและก็นักเรียนนะด้านค่าใช้จ่ายทางการศึกษาจำนวน 2,000 บาทต่อนักเรียน 1 คนเนี่ยนะครับตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงม.6 นะครับระดับอาชีวศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับในกรอบวงเงินอยู่ที่ 23,000 ล้านบาทนะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาให้แก่ผู้ปกครองนะครับในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้มีการเปิดการตรวจสอบนะครับว่าเรามีสิทธิ์ตามโครงการดังกล่าวหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันนะว่านะครับเว็บไซต์หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในส่วนของตัว เว็บไซต์เนี่ยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่านะครับเดี๋ยวผมเอาลิงก์มาให้นะครับนะใต้รายละเอียดของคลิปนี้ท่านสามารถเข้ามานะครับในส่วนของใต้คลิปนี้ได้นะครับสิ่งที่เราเข้าเว็บไปแล้วเนี่ยนะครับนะซึ่งเดี๋ยวจะเข้าให้ดูนะท่านก็จะต้องเตรียมข้อมูลก็คือเลขนะครับประจำตัวนักศึกษานี้จะต้องเตรียมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีภาพรหัสนะครับให้ท่านกรอกนะครับแล้วก็สามารถกดปุ่มค้นหาเพื่อตรวจสอบข้อมูลได้นะครับข้อมูลนะครับการมีตัวตนจากระบบนักเรียนรายบุคคลนะซึ่งศูนย์พัฒนาระบบข้อมูลเนี่ยทางการศึกษาสำนักงานนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เขาเตรียมไว้นะครับเอาละเดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของตัวเว็บไซต์กันนะฮะว่ามีหน้าตาแบบไหนนะครับในส่วนของหน้าตาเว็บไซต์เนี่ยนะครับก็คลิกเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็จะบอกว่าโปรดทราบนะในส่วนของรายชื่อนักเรียนที่สามารถตรวจสอบได้ ต้องเป็นนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาสังกัดนะครับสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานที่นะครับสถานศึกษารายงานและยืนยันหรือรับรองจากระบบการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนนะครับรายบุคคลนะซึ่งก็มีเขาเรียกว่าฐานข้อมูลอยู่นะครับฐานข้อมูลดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับก็คือณวันที่ 25 มิถุนายน 2564 เท่านั้นนะครับหากนักเรียนศึกษาอยู่ในสถานศึกษาสังกัดอื่นๆกรุณาติดต่อต้นสังกัดนะครับหรือสถานศึกษาของตัวนักเรียนนะครับเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมโดยจะไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ในระบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการแจ้งนะครับฐานข้อมูลดังกล่าวเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่านักเรียนต้องเป็นเขาเรียกว่านักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาด้วยนะครับข้อมูลดังกล่าวนี้จะอยู่นะครับณวันที่ 25 มิถุนายน 64 เท่านั้นนะครับส่วนนอกเหนือจากนี้เนี่ยท่านลองติดต่อประสานนะครับในเรื่องของโรงเรียนในสังกัดนะถ้าเราตรวจสอบในเว็บไซต์นี้ดังกล่าวนี้ไม่มีข้อมูลก็ลองตรวจสอบดูกับนะโรงเรียนของท่านหรือสถานศึกษาของท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อรับทราบแล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะนะหน้าตาเว็บไซต์ของเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าตรวจสอบการมีสิทธิ์ตามโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษานะครับช่วงโควิด -19 อัตราอยู่ที่ 2,000 บาทต่อคนนะครับสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็จะมีช่องที่เราจะต้องกรอกนะครับดูรูปแบบเนี่ยนะครับก็จะต้องกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนของนักเรียนนะครับนี่ก็กรอกไปเลยเอาเลขประจำตัวประชาชนของนักเรียนใส่ตรงช่องแรกนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับมาดูช่องที่2นะครับก็คือเลขประจำตัวนักเรียนนะครับนะซึ่งนักเรียนก็จะมีรหัสประจำตัวนักเรียนอยู่แล้วก็กรอกเข้าไปช่องที่3นะครับต้องกรอกรหัสรูปภาพนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เป็นตัวเลขนะครับอยู่ด้วยกันประมาณ6หลักนะก็ทำการกรอกใส่วันนั้นมีอยู่ด้วยกัน3ช่องพวกเราครับเลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขประจำตัวนักเรียนนะครับแล้วก็รหัสรูปภาพนะครับ3ช่องนี้นะครับก็ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลนะครับแล้วก็เมื่อเราทำการกรอกเลขดังกล่าวครบทั้ง3ช่องเรียบร้อยนะก็จะมีปุ่มตรงนี้อยู่เขาเรียกว่าตรวจสอบข้อมูลนะครับท่านก็สามารถกดตรวจสอบตรงนี้ได้นะครับก็จะขึ้นปรากฏสถานะนะการซึ่งได้รับสิทธิ์นะครับหรือไม่อย่างไรนะครับอย่างที่บอกครับว่าข้อมูลดังกล่าวนี้นะครับจะต้องมีตัวตนณวันที่ 25 มิถุนายนจากระบบนะครับนักเรียนรายบุคคลนะซึ่งก็มีศูนย์พัฒนานะครับระบบข้อมูลทางการศึกษาสำนักงานนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับซึ่งถ้าเราเลื่อนมาด้านล่างนะฮะก็มีคำแนะนำด้วยนะครับเป็นคำแนะนำสำหรับการตรวจสอบข้อมูลนะครับ1ข้อมูลทั้งหมดครับเป็นข้อมูลที่สถานศึกษารายงานและก็ยืนยันรายชื่อนะครับที่มีตัวตนณวันที่ 5 อย่างที่บอกไป2นะครับหากนักเรียนมีการย้ายสถานศึกษาหลังจากวันที่ 25 มิถุนายนให้ใช้เลขประจำตัวประชาชนและเลขรหัสนะครับประจำตัวนักเรียนของสถานศึกษาเดิมอันนี้เป็นสิ่งที่ควรทราบในการตรวจสอบสิทธิ์นะกรณีที่เรามีการย้ายสถานศึกษา หลังวันที่ 25 มิถุนายนนะครับก็ยังใช้ข้อมูลเดิมนะ กรณีนักเรียนที่ตรวจสอบสิทธิ์และพบว่ามีสิทธิ์และได้ย้ายสถานศึกษาแล้วท่านจะได้สิทธิ์นะครับไปที่สถานศึกษาใหม่โดยสถานศึกษาจะรวบรวมและบริหารจัดการอีกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นกรณีที่เราตรวจสอบแล้วนะครับแล้วเราทำการย้ายโรงเรียนนะครับสิทธิ์ของท่านก็จะไปเกิดอยู่ที่โรงเรียนใหม่นะครับเดี๋ยวยังไงสถานศึกษาใหม่ของท่านจะดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาในครั้งนี้ให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อมา กรณีที่นักเรียนอายุน้อยกว่า3ปีนะครับแล้วก็มากกว่า20ปีนะครับหลังจากวันที่15พฤษภาคม64จะยังไม่ได้แสดงชื่อในรอบนี้นะครับให้รอติดตามข้อมูลต่ออีกนะครับทางด้านของศูนย์พัฒนาระบบข้อมูลทางการศึกษาสำนักนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวมีการแจ้งและอัปเดตกันนะครับข้อสุดท้ายนะครับกรณีที่พบชื่อนามสกุลไม่ถูกต้องเช่นขาดเกินผิดอะไรเงี้ยนะครับให้แจ้งไปที่สถานศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่นะครับเพื่อทราบแล้วก็เตรียมแก้ไขนะครับในรายการข้อมูลนะซึ่งก็เป็น Data ข้อมูลอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับจากระบบนะครับของนักเรียนรายบุคคลต่อไปและท่านก็จะยังได้รับสิทธิ์นะครับเมื่อสามารถแสดงตัวตนต่อสถานศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ได้นะครับนี่ก็เป็นคำแนะนำ5ข้อสำคัญให้กับทางด้านของผู้ปกครองหรือนักเรียนนะครับได้ดำเนินการตรวจสอบกันนะว่าเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเว็บไซต์ดังกล่าวนี้ก็พร้อมดำเนินการตรวจสอบแล้วนะใครที่อยากจะตรวจสอบผลนะครับก็เช็คกันที่นี่นะครับยังไงก็ขอให้ได้รับสิทธิ์นะ 2,000 บาทต่อนักเรียน 1 ท่านนะครับในรูปแบบของการโอนเงินเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งนะครับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมนะครับการศึกษาเอกชนนะฮะอย่างที่เราเคยแบ่งปันไป ท่านสามารถตรวจสอบนะครับโดยใช้รหัส G-Code นะครับที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดสามารถขอได้นะครับที่โรงเรียนนะที่นักศึกษาเรียนอยู่นะครับแล้วก็สามารถตรวจสอบข้อมูลได้บนแอปพลิเคชันนะครับสช. on mobile นะครับท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือ iOS นะครับนะก็สามารถเข้าไปนะทำการดาวน์โหลดได้ซึ่งก็เดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ใต้รายละเอียดเช่นเดียวกันนะครับวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะจ่ายผ่านสถานศึกษานะครับนะซึ่งก็จะมีการโอนเงินให้แล้วก็ให้สถานศึกษาเนี่ยนะครับจ่ายตรงให้แก่นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ปกครองในรูปแบบของเงินสดนะหรือสามารถที่จะนำเข้าบัญชีธนาคารนะครับประมาณ11ล้านคนนะครับที่จะได้รับเงินที่อยู่ในโครงการเนี่ยอยู่ที่ 21,600 ล้านบาทนะครับรูปแบบข้อมูลคร่าวๆที่มีกำหนดระยะเวลานะครับจากทางด้านของสำนักงานงบประมาณที่จะโอนเงินให้กับสถานศึกษาเนี่ยนะครับประมาณปลายเดือนสิงหานี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีความชัดเจนเพิ่มเติมเนี่ยก็จะรีบแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับเอาละนี่ก็น่าจะเป็นรายละเอียดสำหรับในส่วนของนะครับโรงเรียนนะที่ต้องการตรวจสอบสิทธิ์ของท่านในเรื่องของการเยียวยาในครั้งนี้ภาพประมาณแบบนี้ลองเข้าตรวจสอบดูนะ ได้ไม่ได้อย่างไรเนี่ยนะครับพิมพ์มาแบ่งปันกันนะฮะก็เดี๋ยวจะหาข้อมูลเพิ่มเติมให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกนะครับสำหรับเงินเยียวยานี้นะครับก็เชื่อมั่นว่าน่าจะได้รับนะครับกันตามกรอบระบบนะที่กระทรวงศึกษาได้วางการช่วยเหลือในช่วงของโควิด -19 นี้นะครับสำหรับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะเอาละนะก็ถือว่าเป็นประโยชน์ครบถ้วนนะครับในเรื่องของการเยียวยาของเงินนักเรียน 2,000 บาทต่อนักเรียน 1 คนนะครับผู้ปกครองไงก็ลองตรวจสอบตามที่เราแนะนำไปนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ